สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ ห้า ครั้ง ราคาไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ ส่วนราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสอง ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครนค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปดจุดห้าแปดศูนย์ มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามสามแปด ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ